แต่จะนั่งแนมอยู่เนี่ย
เราต้องมากินดอกตำ
เอ้ยเหลือ
โอ้ย
บักหุ่งแม่ตำแจ่วให้กินไปตำเอา
ผู้ใดยะนี่ เว่ากับผู้ใด
แยกไปหาประมาณ
คือบ่มาลาบเป็ดให้กินแน่เนี่ย
เห็น
เครียดก็เป็นอยู่ได้ล่ะ
ย้ำบังหงไปเบิดแล้วได้นั่งเบิ่งแมวโอ้ยเหลือใจเด้อสนอก
เครียดก็เป็นเด้อ
ว่า
ห่วย
แม่หวานเครียดแล้ว
อย่าให้ยายหวานเครียดเด้อ
ย้ำไปสิเห็นดอกเพิ่นว่า
ผู้หนึ่งน่ะของทางอยู่เด้
ผู้ใดมาแต่เศร้าๆพุ่นเด้อเสี่ยวเธอ
พญาทินประหวานนี่แล้วแหนมทางอยู่
ป้าหวานกับเน้นทางพี่ตุนเอาบ่
โอ้ยปลาแดกแม่
ป้า
หวานเจี๊ยบขนาดปลาแดกก็ยังหวานเจี๊ยบอ่ะ
บอกทีละคน
ขนาดปลาแดกก็ยังหวานเจี๊ยบ
แสดงหวานเจี๊ยบ
ก็บอกว่าจะอุทัย
หึ
บ่แม่น
แมน
ยาลัดแก้วพี่น้อง
เจ้าอุทัยแล้วปลาแดกยายรัดนั่นปลาแดกอื่นบ่มีดอก
ของแท้เลย
แสดงให้ฟ้าแล้วเป็นมั่วมองนิดอะไรนะ
แม่นตุข่อยปิ้งแล้วจ้ำมือสินัวเปียจวดจั่วข้าวเหนียวจ้ำมืออื่น
อยู่ใจแต่ปลาแดก
เอายายรัดปิ้งตัวหนึงนี่แม่วังเว้นนี่แม่
พอเอาบอกไปจับ
เล็กตอน
นี่ ตอนมันไงนี่
อืม
อืม
ของแท้ได้แน่นอน
ตามันห่อนนี่
แล้วแรงหมดแล้วกันกิน
แล้วก็แล้วตัว4 โมงแล้วไหม
4 โมงเราได้ล่ะ
ยาก็บ่กิน
อีกครึ่งชั่วโมงถึง4 โมงครึ่งน่ะ
เอาเบิดกับเสากินหั่นล่ะ
อืม
เฮ้ย
อีกมื้อก็ไปแล้วก็หายไหมมาดอกยานั่น
เดี๋ยวกลับไปหาหมอ
จับเบิ่งกันเลยคนสวยกันเลย นั่งอยู่กับน้ำลายไหลน้ำเมื่อยตำบักหุ่งไหม
ยังไม่กินอ้างกันเนาะอาทิตย์ใดก็ได้ ทำมุ้งก็แซ่บ
ปรุงเอาใส่เอาย่างมันน้อยอย่าได้ดอกนั่งลงดีเจียง
เออ ต้นตักไปเล็กน้อยกินเรื่อยๆเด้อ
เดี๋ยวแปลน้ำในตู้เย็นไม่ป้าเนี่ยลูก หิวน้ำวะ
ตักไปให้แซมเรื่อยๆเนี่ย ต้น
ฮะ
เอ้หมอยาอยู่เนี่ย
นี่ปลาแดกในตุน
อีกรถข่อยยันมือข่อยเหม็น
โอ้ย
ข่อยบ่กินปลาแดกประมาณ
โอ้ ยหนอน
ค่อยมาอยู่กรุงเทพโดนส่วนมาก
เด็กคลิปเดียว
อืม
หงายปางงางออกจากพระเขานี่มาอยู่ไทยโดนที่
แก้วได้ลูกเอาแก้วมาน้ำ
นี่มาอยู่ไทยโดนมาจิ
ปลาแดกก็ไม่รู้เป็นแบบไหนลืมหมดแล้ว
สมอยู่เด่นขนาดบักนาวบ่มีเด่น
เครื่องกินหมดใจ
ใส่บ่นี่ย่างละน้อยนี่
บ่
ปรุงเอา
มันนัวหรอมั้ง
มาเด้อเอาไปใส่ล่ะพ่อใหญ่สุรพล เว้ยไรนึกไกลในปากนอนกินเหียดฮอดประหวานนี่นี่ อย่า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่
หัวบ่
นี่ตำหุงเฮิมเด้อค่ะเด้อ
ปรุงเอา
ไปเก็บมาแต่สวนยายแก้ว
พอเอาถุงขยะมานะ
ว่ามันบักฮุงตลาดเด้ อืม
บอกก่อน
เรื่องว่าเลิก
เอามัน
ฮะ
อาจจะล้าเมียตำรถ
หัวเลิกให้หนูใส่น้ำอีกเด้นั่น
ก็ดีตำมา
หัวเลิก
จานตับกรอบกรอบกรอบดีดีเนี่ยมาหุ้งเฮิม เอ้ยเฮิมมาเฮิมกันนี่เด้นี่ นี่อ่า
คือเห็นก็ไปซื้อเขานะถ้วยละ50อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อพ่อมันบวชลงเลยเด้
อืม
บ่ได้ก่อนจับเอา
กันบอกเออแมนอยู่ปิ้งปลาขาวบ้านเจ้าล่ะทองไข่นั่น มาอ่านเนาะ ปลาขาวสิเจ้าค่อยขายอ่ะ
ปีใหม่
ปลาเข็งมีตัวไข่
ปีใหม่
อืม
น้องอันเมื่อวานปีใหม่
เจ้าสิเมียน้ำเขา ตีเจ้าสิเมียขอนแก่น
หืม
สมเถอะว่า
เมื่อแล้ว
เมื่อใดบ่อื่นแนวกินหรอก
ไปเที่ยวบ้านอาจจะละ
มันติดอยู่อย่างเดียวเลย
ติดยัง
บ่อื่นหมองนอน
ติดน้ำตรงง้อมันบ่ได้ห่วงนอนน้องอาร์ตพี่นะ น้องนอนนะ พี่ไปในไสก็นอนได้
ปีใหม่ปานนั้นเจ้าก็เปียแท้ไปตัว
ค่ารถก็บ่ได้ให้เสีย
มันสิเปียกก่อนปีใหม่ก็บ่ฮู้ นั่นเห็นบ่ มาแซ่บแท้
แซ่บดีขนาดว่าท้องเสียของยังกินเนี่ย
หอมหอม
ที่แรกก็หันหน้าถอยเลยลาดก็ว่าสิบ่กิน
ปลาร้าบ่ใส่หยังคือหอมดีแท้
ใส่ใจ
โอ้แม่นเด้อนี่ปะวะ
โอ้ยเราเฮ็ดดีขึ้นอย่างนี้ได้ยายเราเฮ็ดคนสะอาดเฮ็ดสะอาดสะอ้านเนาะ
สาวทางไหนเนาะ
ตลาดแล้วหมาไปเป็นปีต้องปีแล้ว
โอ้ ยเราเฮ็ดอย่างดีบ่ครบปีแล้วมันสิเอิ้นไปเอา
ผู้เราเฮ็ดจักปีแล้ว
หอม หอม
เฮ็ด
มา
ปลาร้า
จังได
ได้เท่าใด
สีกินกับข้าวเหนียวนี่บ่มีแนวกินกินนี่ก็แล้ว
นี่เด้หมกเนาะหมกใบตองเนี่ย
แล้วผู้ดีเด้ 64แล้วผู้ดีเด้
ใบตองออกมาน้ำนี่แก้วนั่นน่ะ
แต่ก่อนน่ะ
เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แม่ข้อยเลี้ยง
อืม
บ่ได้กินดอกแนวกินบ่มีจำ
นอนอยู่เรือนซื่อๆเด้
แมน
แต่ปลาแดกกับข้าวโรยเกลือ
อืม
จี้ข้าวจี้บ่ทันก็ได้
เราเฮ็ดอยู่เราเฮ็ดน้ำเฮือนล่ะลูกเรียกเฮือนเรียก
ข่อยคือกัน
เฮ็ดเวียกเฮือน
ซ่าน น้ำสวนน้ำหัวน้ำเรานั่นล่ะ
เราบ่ได้ลำบากคือมีเหลืองเด้ ในป่า
จะไผลำบากกว่าไผ มันในเรื่องก็บ่ได้ลำบาก
แซ่บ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 
มันอยู่ที่การรักษาตัว
ขาดอย่างเดียวลาบเป็ด
เฮียแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนาเลยน่ะ
เอง
ตำบักหุ่งแซ่บอยู่ขาดลาบเป็ด
บ่แต่กี้ เราบ่ได้สมบุกสมบันคืออีแม่ไดแต่เบิ่งอีแม่กับ ป่าใส่กันมาเป็นหยัง
เศร้าแล้วประวัน
โอ้กินปลาข้าวของเขา
ป้าก็บ่มาตักเอาไปลุงด่วนยามจ้ามันมีน้ำ เอาเด็กหน่อยมันไปเล่นใส่
เห็นเฮือนเฮ็ดเอง
เล่นของเล่น
แม่ไปรับจ้างทุกอันทุกแนว
มีหอดอิหยัง
ให้เฮ็ดหมดทุกแนวป้าเลาบ่ได้ไปนั่นไดอยู่แต่
ตู้เครื่องแป้งก็เป็นสุดพุ่น
โอ้ยกันเราป่วยเนาะสิให้เราไปจังได
เรือน
ปลาแดกหอมอีหลี
เราก็มาดีขึ้นเนาะ
ตำแก้วแซ่บเนี่ยปลาแดกเนี่ย
เค
หลา
ตำแจ่วข่าเนาะประมาณ
ตำแก้วแซ่บ
ไปทอร้อยอยู่บ่ บอก
เราบ่ค่อยได้ลำบากดอกที่เนี่ย
เออบ่ไปบ่ไป
เบิ่งอ้ายเลาแม่งเลาอีพ่อก็ยังเฒ่ากว่าอ้ายเลาเนาะ
จำปลาแดกก่อน
จำรถ
ลุงตือเลาบ่ได้เฮ็ดไร่
นัวนัว
ป้าหวานคือถอยไว้แท้
พอสมบุกสมบันปาน
อืม
บอกว่ากินยา แซ่บอยู่บอกหุ้งก็แซ่บ
เอาหมูจำ
ตำแซ่บอยู่
จำกระเดียกนัวนัว
อืม
มื้อนั้นหนูกินตำบักหุ่งน้ำมันเขียวหลายเนาะหนู
เออบ่ใจขอ
ท้องบ่ดีตัวแม่นี่ หนูอยากหลายอยู่โรงงานเขาตำมันกินว่าซั่น จุกท้องแน่นท้อง พี่พินเมาแล้วติ
อืม
ขึ้นเฮือนแล้วติ บ่มากินก๋วยจั๊บ
เป็นมาก
เอาไปบ่ห้างติ
จักขึ้นจักว่าลงมาบ่จัก ขึ้นไปแล้วก็ลงมา งานเห็นเขาจะไปซื้ออ้ยู่
เอ ย คือออมตำหัวดำจิจี้
ใครล่ะ
แซ่บบ่ มีกระดูก เปื่อยเปื่อย
เนี่ยหาคนมีลูกหาคน
<laughs>
ลูกชายคนเดียว